งานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่สาม ข่าวไทยๆของเรานะครับจะชวนเที่ยวเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่สามชมประติมากรรมหุ่นโคมไฟที่ผสานศิลปะ แสงสีและดนตรีเข้ากันอย่างสวยงามครับที่หน้าลานมังกรอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ปีนี้เนี่ยก็ถูกกำหนดจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับโดยการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับภาคเอกชนและธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์โดยสองครั้งที่ผ่านมาครับก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดใกล้เคียง จากทั่วประเทศด้วยนะครับซึ่งข่าวสารจากการจัดงานที่ได้เผยแพร่ออกไปก็เลยทำให้มีผู้สนใจเนี่ยหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะก็สนใจเป็นอย่างมากประกอบกับโลกโซเชียลนะเขาได้เป็นการเหมือนแบบช่วยประสานสัมพันธ์ แล้วก็ประชาสัมพันธ์การจัดงานให้คนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบปีนี้ครับแน่นอนครับจัดอย่างยิ่งใหญ่กับบรรดาหุ่นโคมไฟที่สวยงาม นอกจากนั้นยังมีการแสดงบนเวทีอีกด้วยแล้วก็มีการประกวดการแต่งกายคอสเพลย์นะเมืองโบราณจำลองการเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับแล้วก็เทศกาลอาหารเมืองมังกรกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ไปดูไฮไลท์ของงานงานนี้ดีกว่านะครับเรียกได้ว่ามีประติมากรรมหุ่นโคมครับ หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างนิดนึง ชุดประติมากรรมโคมไฟมงคลขนาดยักษ์ และเทพจตุโลกบาลทั้งสี่ โคมไฟซึ่ง สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าความสว่างไสวความสดใสต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ และก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลหุ่นโคมไฟอีกด้วยนะครับโดยประติมากรรมชุดนี้นะครับพร้อมกับเทพจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งเป็นเทพที่คอยคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง แล้วก็ยังบันดาลโชคลาภให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาอีกด้วยนะครับใครจะได้มาถ่ายรูป ใครที่ได้มาถ่ายรูปกับประติมากรรมหุ่นโคมไฟชุดนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความสว่างไสวโชคดีตลอดทั้งปีเลยทีเดียว หรือจะเป็นประติมากรรมหุ่นโคม ชุดเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ตัวแทนของงานศิลปะไทยชั้นสูงครับที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก ว่าเป็นงานศิลปะที่สวยงามไร้ที่ติ มีความยาวเรือ สี่สิบสี่จุดเก้า เมตรความกว้าง สามเมตรจุดหนึ่งสี่ เมตร โดยเรือสุพรรณหงส์นะครับได้ถูกกล่าวถึงในบันทึกครั้งแรกช่วงปีพุทธศักราช สองพัน เก้าสิบเอ็ด ตรงกับสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในตอนนั้นนะครับเรียกว่าเรียกว่าสุวรรณหงษ์ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเรือศรีสุพรรณหงษ์ ก่อนที่จะมาเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ความสวยงาม แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทาง องค์การเรือ องค์การเรือโลก แห่งสหราชอาณาจักร องค์กร Worship Touch นะครับเขาได้มอบรางวัลให้แก่เรือลำนี้ในฐานะมรดกทางทะเล องค์การเรือโลก แล้วก็ยังมีอุโมงค์มงคลนะครับ เข้า หนูโชคดี ออกฉลูมั่งมี อุโมงค์เลเซอร์ ไฟ แอล อี ดี ที่มีสีสันสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจ ที่แฝงกิมมิค การข้ามไปสู่ปีใหม่ที่เป็นมงคลไปพร้อมกันนะครับ โดยผู้เข้าชมงานเนี่ยก็จะเดินทางเข้าทางประตูปีหนู แล้วก็เดินข้ามไปออกประตูปีฉลูนะฮะ ดังคำขวัญของอุโมงค์มงคลนี้ เข้าหนูโชคดีออกฉลูมั่งมีนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ รวมถึงยังมีการประกวด Cosplay Contest สองพันยี่สิบ อีกด้วย ชิงเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และพบกับคอสเพลย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอีกด้วยนะฮะ อย่าลืมครับ ปลายปีนี้เรามีนัดกันในเทศกาลแห่งความสุขความสดใส กับสีสันแห่งประติมากรรม หุ่นโคมไฟนานาชาติ อาหารอร่อย และการแสดงมากมายในเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่หน้าลานมังกรอุทยานสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เวลาที่เหมาะกับการเข้างานนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ก็อย่าลืมเชิญชวน ขออนุญาตเชิญชวนตรงนี้เลยนะครับ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณภาพจาก Facebook เทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ อย่าลืม พกเจลแอลกอฮอล์ พกแมสไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย และนี่คือข่าวไทยๆของเราที่นำมาฝากกันครับ